วัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ เจอริชาร์ดอีกแล้ว
<laughs>
วันนี้พิเศษของพิเศษนะอ่าแนะนำลูกค้า Happy Customer คุณพล
ครับผม
นะครับ
สวัสดีครับ
อ่าหนุ่มไฟแรงเกษียณแล้วด้วย น่าอิจฉามาก
ครับ
เศรษฐีบิตคอยน์ที่รอดมา <laughs> ที่เหลือเจ๊งหมด <laughs> อ่ะครั้งนี้อ่ะรีบขาย
<laughs> รีบรีบขายก่อนครับรีบขายรีบขายก่อนครับ
ครั้งนี้ถึงเขาจะมีตังค์มาซื้อ
ครับ
<laughs> อุดหนุนอ่ะ
<laughs>
อ่ะอ่า Avenger Box ของริชาร์ดนะครับเนี่ยมาจะมาคุยกันนี่ของใหม่ของเรามีของเล่นใหม่
ครับ ครับ
นะเพราะคุณพลเขามีความต้องการพิเศษคือปฏิบัติธรรม
<laughs> ครับผมครับ
นะ แล้วเขาต้องการรถบ้านเป็นพิเศษ รถคันนี้ใหม่เอี่ยม ป้ายแดงวิ่งมา ห้าร้อยโลเอง คือ Ford Ranger รุ่นใหม่ สองพันยี่สิบสาม รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ผมแนะนำให้คุณพลบอกขอนิดนึง รถมาใหม่
ใช่ครับ
จริงไหม
ตอนแรกปีที่แล้วติดต่อไป
เออ
คุณริชาติบอกว่าให้รอแป๊บหนึ่งครับผม
เออ
ครับ
ไม่งั้นเสียใจมากเลยใช่ไหม
เออไม่งั้นเสียใจมากนี่คุ้มมากเลยครับ
เออ
ครับ
น่ะอันนี้คือเราจะมาโชว์ของใหม่ คันนี้เป็นรุ่นพรีเมียม
ครับ
พรีเมียมก็มีอะไรบ้าง อันนี้ใส่พิเศษคือของเขามีทีวีด้วยนะทีวี แล้วคุณพลเข้าไปมีความต้องการพิเศษเข้าไปศึกษามาเรื่องเอ่ออ่าเรียกว่าเอ่อ solar generator คือยี่ห้อใหม่ที่มันในเข้าในตลาดไทยคือ EcoFlow นะครับเนี่ยเดี๋ยวคุณพลก็จะอธิบายว่าทำไมเขาต้องใช้
ครับ
EcoFlow นะที่มาที่ไปตรงนี้รถบ้านของเรามันดีแล้ว
ได้ครับ
แต่เขาต้องการดีกว่าเดิมอีก
ครับ
ดีกว่ามากเลย คือนี่ของรุ่นเทพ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 นะอ่ะให้คุณพลอธิบายหน่อยว่าทำไมต้องเอา EcoFlow
ครับ ถึงเลือก ครับ คือจริงๆ ขออนุญาตเท้าความครับ ก่อนอื่นเนี่ย ผมก็ทำการบ้านมาหลายเจ้าเลยครับคุณริชาร์ดในประเทศเนี่ย
อือหือ
คือเราก็ศึกษามาทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อ ไปดูโรงงานมาทั้งหมดเนี่ย ก็มาสรุปในใจได้ หัวใจหลักสำคัญเนี่ย หลักๆอ่ะ สองถึงสามข้อ ที่เลือก Avenger Box เพราะว่าหนึ่งครับ รถคันนี้เนี่ยครับ ประหยัดพลังงานครับ ประหยัดพลังงานแปลว่าอะไรครับ ประหยัดพลังงานแปลว่า ใช้ไฟใช้แอร์เนี่ยแค่ หกพัน บี ที ยู เท่านั้นนะครับ หกพัน บี ที ยู เนี่ยกินไฟนะครับ เฉลี่ยนะครับ ที่ผมลองนะฮะ เฉลี่ยชั่วโมงละถ้ารันหกร้อยวัตต์ แต่จริงๆเนี่ย เวลาใช้จริงเนี่ย คอมเพรสเซอร์มันไม่ทำงานตลอดถูกไหมฮะ พออุณหภูมิมันได้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะตัด แปลว่าจริงๆเนี่ย เราต้องการพลังงานเนี่ยประมาณ สามร้อย วัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่งครับ
ประหยัดมากเลย
ประหยัดมาก
อืมปกติก็ประหยัดแล้ว
ข้อ ประหยัดแล้วครับ ประหยัดอีก
อ่าฮะ
ข้อที่สองครับ
อ่าฮะ
ด้วยเทคโนโลยีใหม่แบตที่เพิ่งมาล่าสุดเลยครับ Eco โฟร์ Pro เนี่ย มันเป็นเทคโนโลยี Multi Charging ด้วย แล้วก็ด้วยตัวขนาดแบตเตอรี่ของมันเนี่ย มีขนาดที่ใหญ่อยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย วัตต์อาว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าถ้าเกิดว่าเราใช้แบตตัวนี้กับรถคันนี้นะฮะ โดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ
อืม
คุณริชาร์ดครับ ผมก็คำนวณแล้วว่าเราก็เอา สามสิบหก หารสาม สิบสอง ชั่วโมง แปลว่า ถ้าเกิดว่าแบตเต็มเนี่ย เราสามารถนอนเปิดแอร์ได้ สิบสอง ชั่วโมง
โอ้เจ๋งมากเลย
ซึ่งเราไม่มีใช้ไม่ถึงอยู่แล้วครับ ถูกไหมฮะ
อือฮึใช่
นะฮะ ข้อต่อไปครับ รถคันนี้ของคุณริชาร์ดเนี่ย มีโซลาร์เซลล์ครับ
อืม
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ เมืองไทยเรา
ปกติเรามีสามร้อยห้าสองสามร้อยวัตต์แต่คุณพล
ครับ เพิ่มพิเศษ
เพิ่มมาอีก
ครับ
หนึ่งแผง
สามารถเพิ่มได้ถึง
สามแล้วเป็นสี่ร้อยห้าสิบวัตต์อันนี้มีพลังงานเหลือเฟือเลยสุดยอด
ครับ สมมุติว่าผมเนี่ยอยู่ในป่ากลางเขาหรือไปปฏิบัติธรรมที่ไกลๆเนี่ยครับ ไม่อยากจะพกเครื่องปั่นไฟ ไม่อยากจะต้องไปออกไปซื้อน้ำมันให้ให้กวนหัวใจ หรืออาจจะอยากไปเที่ยวนะครับ แค่เอารถไปต่อจากเอ่อตากแดดครับ
เต็มแล้ว
สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ต่อชั่วโมงอาตีว่าสักสมมุติว่า สี่ร้อยนะครับแปดชั่วโมง เหลือๆครับ แบตเตอรี่เราพร้อมแล้วสำหรับการเปิดแอร์นอนคืนนี้
อือฮึ
นี่ครับ ข้อต่อไปครับ แบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวนี้นะฮะ อี วี Charger ครับคุณริชาร์ดครับ
อ่า EcoFlow เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย
เต็มประเทศเลย
เจ๋งมาก
เราสามารถใช้เจ้าตัว อี วี Charger ของสถานีชาร์จเนี่ยครับ
ชาร์จรถยนต์รถไฟฟ้า
ใช่ครับ เสียบชาร์จ
โอ้เจ๋ง เจ๋งมากเลยนะชิโชว์ด่วนตรงนี้เนี่ยเนี่ยของเล่นใหม่
ครับตรงนี้ครับมันจะมีช่องครับผม
ช่องนี้
อ่าเนี่ยเราจะมีช่องครับเนี่ย
อ่าอี วี Charger
แปลว่าอะไรครับ สมมุติว่าเราไม่ได้เตรียมตัวมาหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นครับหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่เต็มพร้อมใช้แล้ว
โอ้สุดยอดไม่ง้อใครเลย
ไม่ไม่ง้อครับ
อืม
เราเดี๋ยวนี้ อี วี Charger หาง่ายแล้วใช่ไหมครับ
อืมอี วี เต็มประเทศไทยแล้วเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่เพียงเท่านั้นครับ ของคุณริชาร์ดเนี่ย สมมุติว่าเกิดวันนั้นแดดแดดไม่มีอีก เกิด อี วี Charger ไม่มีอีก เราสตาร์ทรถเลยครับ สตาร์ทรถ เจ้าตัวรถของคุณริชาร์ดเนี่ยก็มีตัวระบบ
อันนี้ วี เอส อาร์
อ่าเข้ามา
ขับขับไปชาร์จไป
อีก
นะชาร์จแบตเตอรี่ของเราเนี่ยคุณพลเขามีออเดอร์พิเศษ
ครับ
เขาเขาต้องการพลังงานเยอะมากคันนี้ธรรมดาเรามีร้อยร้อยแอมป์แต่คุณพลขออีกหนึ่งร้อยแอมป์แปลว่ามีสองร้อยแอมป์ในแบตเตอรี่บวกกับสามพัน
ครับ ครับ
ห้าร้อยใช่ไหม
สามพันหกร้อยครับ
สามพันหกร้อย
ครับ
วัตต์อาว
ครับ
นะของ EcoFlow แปลว่าเรามีพลังงานแม่งโคตรเหลือเฟือนะสบายคือในปฏิบัติธรรมได้สบายไม่ต้องวุ่นเรื่องอะไรเลย และเรามีที่ระบบ solar charger ของเราเนี่ยที่มันชาร์จได้แรงมากนะแล้วก็ชาร์จให้เต็มเรามีระบบสวิตช์ด้วยใช่ไหมตรงนี้
ใช่ครับ
เออนี่สวิตช์มัน
เนี่ยบวกกับ Ford Ranger ครับคุณริชาร์ดครับ
เออ
Ford Ranger จะมีพอร์ต
เออ
เอ ซี เนี่ยให้อีกสี่ร้อย
เอ ซีด้วย
วัตต์
สี่ร้อยวัตต์
แปลว่าเราสามารถ
เพื่อชาร์จ EcoFlow อีก
ชาร์จได้อีกเวลาขับรถอีก
เออขับไปวิ่งไปคือแปลว่าชาร์จทั้งสองอย่าง
ชาร์จโซล่า ชาร์จโซล่า
ชาร์จแบตเตอรี่
ครับ
เออแบตเตอรี่ลูกของผม
ครับผม
แล้วไอ้ไอ้ Ford Ranger ชาร์จไอ้นี่
สิ ชาร์จนี่ได้ครับ
ชาร์จ EcoFlow อีกโอ้สุดยอด
ไม่ต้องพกเครื่องปั่นไฟเลยครับ
อ่าไม่ต้องขึ้นมา
วันรุ่งขึ้นก็
อันนี้เป็นเทคโนโลยีรุ่นใหม่เพราะลูกค้าผมอีกคนหนึ่งฝรั่งนะคนออสเตรเลีย
ใช่ครับ อ๋อ
เขาเขาจองมาเหมือนกันเขาเห็นบอกเนี่ยเจ๋งเดี๋ยวจะไปใส่
ครับ
ไปคันหนึ่งเพราะเขาของเขามี
แล้วก็ ต้องขอบพระคุณนะครับเนี่ยคุณริชาร์ดวางระบบปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยฮะ
นะอันนี้ต้องขอบคุณพระช่างไพศาลนะ
ครับ ขอบคุณคุณพี่ไพศาลมากครับ เป็นระบบ ตัดไฟนะเบรกเกอร์นะฮะสองทาง นะครับ เบรกเกอร์ตัวนี้ถ้ามันกรณีเราอยู่ไฟบ้าน
เป็น
ไฟบ้านก็จะเข้ามา
เป็นเบเกอร์เออเบเกอร์ทิป
เป็นเบรกเกอร์ทิปนะฮะสมมุติว่า จะ ให้ EcoFlow จ่ายเนี่ยเห็นไหมสองอันมันจะมันจะไม่พร้อมกันอ่ามันจะสมมุติว่าเราต้องการเสียบไฟบ้านก็เป็นอย่างนี้ แล้วคือว่าเราต้องการจ่ายจาก EcoFlow เนี่ยเราก็อ่าเราก็เปิดฝั่งนี้นะครับ อีกทางหนึ่งนะครับ
แอร์ทำงานเลย
ทำงานนะครับ นะครับเนี่ยฮะเนี่ยครับปุ๊บเลยทำงานได้เลยแบตร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับแอร์ทำงานเลย
แอร์มาแล้ว โอ้เจ๋ง
ใช่ครับผม
เออสุดยอดเลย
ครับผม
ระบบนี้แม่แอร์อ่าดีมากทันสมัยที่ล่าสุดนะเพิ่งออกมาเนี่ยไม่ไม่กี่เดือนเองใช่ไหม
แล้วก็ ทันสมัย ทันสมัยใช่ครับทันสมัยมากๆครับที่เพิ่งเพิ่งเข้าไทยครับผมคุณริชาร์ดครับ
เออ อืมเพราะลูกค้าเรามีลูกค้าออสเตรียเขาใช้อะไรอ่า
บุคติบุติ
Bluetti Bluetti
ครับ
อ่า Bluetti ก็ดีมากแล้วแต่คันนี้
ครับ
เหนือ Bluetti
ชาร์จไวและถ้าเสียบไฟบ้านเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเต็มครับ
อ่า อืม โอ้สุดยอด
สองชั่วโมงเต็ม
เพราะไอ เอ่อ EcoFlow มีชาร์จ อี วี ได้
ครับ
ชาร์จบ้านได้ ชาร์จกับรถ Ford Ranger ชาร์จได้อีก
ใช่ครับ
และชาร์จโซล่าอีก
ใช่ครับ
โอ้ตาย
ชาร์จของชาร์จของชาร์จครับ
อืมสุดยอดเลยอันนี้คือระบบของเราคือ EcoFlow แล้วก็ Avenger Box สองร้อยเอ่อสองร้อยแอมป์ชาร์จกับโซล่าอ่ะเพราะเรามีแผงสามสามแผงแล้วคันนี้รุ่นพิเศษนะครับคือให้คุณคน
จะบอก
สบายเย็นชิลทุกอย่างนะเพราะ
ครับ
จริงๆอ่ะรถของให้ชาร์จอ่ะร้อยแอมป์ก็เหลือเฟือเพราะเราคำนวณคำนวณมาแล้วเพราะไฟของเราเนี่ยนะนะครับ ไฟเนี่ย หนึ่งแท่งกินแค่เจ็ดวัตต์ ผมมีสามแท่งมีนี่นี่ตรงนี้คืออะไรไฟของห้องโดยสารมีไฟในครัวไฟห้องน้ำยี่สิบเอ็ดวัตต์
ครับ
สองร้อยแอมป์อยู่ปีครึ่ง <laughs> นะนี่คือเราใช้เรารักสิ่งแวดล้อมเรารักโลกคืออันนี้ก็เหมือนกันไม่ต้องใช้เครื่องปั่นไฟฟ้าคือไม่มีกลิ่นไม่มีควันไม่มีมลพิษอ่าก็ไม่มีเสียงรบกวนชาวบ้านเขาด้วยนะตอนนี้คือเป็นเขาอยากจะ
ครับ
present ของใหม่เนี่ยเป็น นวัตกรรมใหม่แล้วเทคโนโลยีล่าสุดของ
ครับ
เรื่องเขาเรียกว่า solar generator
ครับ
คือระบบนี้มัน run กับแผงโซลาร์ได้ด้วยตัวนี้ที่สำคัญคือสมมติเราคนมี generator เหมือนตอนนั้นมีเราดูเคสของฝรั่ง มีพายุเข้าเกาะอยู่ใกล้ๆนิวยอร์ก สะพานขาด มันปั๊มน้ำมันมีปั๊มเดียวทุกคนบ้านเขามีเครื่องปั่นไฟฟ้าหมดแต่เวลาปั๊มน้ำมันหมดน้ำมันจบ แต่เรามีโซล่าเราจะรอดตลอดเพราะโชคดีประเทศไทย มีไฟฟ้ามีแสงแดดเยอะนี่ทำให้ อ่ามันจะชาร์จได้ตลอดนะคือเราไม่ง้อ อ่าเครื่องปั่นไฟฟ้าไม่ง้อไม่ง้อน้ำมันเพราะโลกอนาคตจะไปรถไฟฟ้าอยู่แล้วอันเนี้ยเราก็ใช้ระบบโซล่าของเรา นะคือชาร์จแบตเตอรี่ให้ได้แล้วในคันนี้มันก็ทำไฟฟ้าโดยมันโตมันเองในสิ่งที่สำคัญมากเพราะมีลูกค้าคนหนึ่งที่อยู่ฟิลิปปินส์เหมือนกันรถของเขาเนี่ยช่วยชีวิตของเขาอธิบาย
ครับ อ๋อ
ช่วยชีวิตยังไง
ที่พายุเข้าใช่ไหมครับ
พายุเข้า บ้านถล่มพังหมด เอ่อลูกค้าฟิลิปปินส์เพิ่งซื้อรถของเราประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนอ่าเขาซื้อรถ Revo สี่คูณสี่ อ่าเขาใส่รถ camper ของเราเขาหนีลี้ลี้ภัยออกจากที่พื้นที่ที่มันเอ่อ อ่าถล่มทลายพังหมดแล้ว อ่าแล้วเขาก็หนีมาได้รอดชีวิตมาเขามีตู้เย็นนะตัวนี้เห็นไหมตู้เย็นของเรานะครับอ่าใส่เสบียงได้ มีไฟฟ้าสร้างไฟสร้างแสงสว่างกระแสไฟฟ้าของตัวด้วยตัวมันเองไม่ต้องใช้น้ำมันเพราะน้ำมันจะหมดแล้วเออเนี่ยเขามีทีวีเขาดูข่าว อ่าพวกอ่า rescue เขาจะมาช่วยเหลือเขาทำได้ยังไง นะฝรั่งเนี่ยพวกเขาใช้รถพวกนี้คือเวลาเขาเรียกว่า backup vehicle คือรถแผน B เมืองไทยโชคดีมาก ไม่มีภัยธรรมชาติขนาดนี้ เพราะฟิลิปปินส์ พายุไทฝุ่น ภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหวสึนามิ ต้องมี คือคนที่มีตังค์มีเงินที่มีความสามารถซื้อได้ ซื้อไปเป็นช่วยรถนี้เป็นทำให้ป้องกันครอบครัวเขาได้ ลูกเมียหนีออกได้จากพื้นที่ เพราะเราใช้รถ four wheel นะที่รถของเราเนี่ยรถ camper ของเรานะ Avenger Box ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขารถของเราเป็นออกแบบมาเพื่อเป็นรถ four wheel
อืม
ไม่ใช่วิ่งบนถนนธรรมดา
ใช่
นะคือแล้วก็มีในวิดีโออยู่แล้วว่ากระโดดขึ้นอย่างนี้ได้สบายๆรถของเรา over spec นะเสริมความแข็งแรงมากกว่าปกติ เพื่อให้ใช้เป็นรถ four wheel drive ออกผจญภัยได้นะแล้วเหมือนคุณพลเนี่ยเขาซื้อรถ four wheel มาเพื่อจะไปเที่ยวจะเข้าป่าเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีประโยชน์มาก เพราะเราไปได้ไกลกว่า เราไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นในอนาคต แต่ตรงเนี้ย การมีรถ four wheel drive มีรถบ้านอย่างนี้ เราทำให้เราอิสระเรามีแท้งน้ำเรามี reserve น้ำมีที่ห้องน้ำอาบน้ำมีห้องครัวทำกับข้าวได้ มีตู้เย็นเก็บเสบียง และคราวนี้ของโดยเฉพาะของคุณพลมี EcoFlow นวัตกรรมใหม่ของอเมริกานะ มีราคาเหมือนกันนะแพง <laughs> แต่เราจะไม่คุยเรื่องราคาคุ้มค่า
คุ้มค่าครับคุ้มค่าคุ้มค่ามาก
ถ้าเราต้องการใช้อย่างนี้ต้องซื้อไอ้รุ่นนี้แล้ว เพราะอันนี้เป็นอนาคตนะครับเอ่อ EcoFlow number one นะ อันนี้คือตอนแรกที่ชัด เชื่อกันเรื่องปั่นไฟฟ้า แต่เจอไอ้นี้มาต้องยอมของยอมยอมจอดนะ EcoFlow
<laughs>
สุดยอด
ครับ
แล้วเนี่ยคือเราก็ให้ช่างไพศาลช่วยออกแบบ ระบบไฟฟ้ามาแล้วก็ไป research มาสุดท้ายเราทำอะไรง่ายๆนะคือไม่จะไปทำอะไรซับซ้อนเนี่ยของเราโซล่าชาร์จแบตเตอรี่
ไม่แพง ไม่แพง แต่คุ้มค่า
วิ่งชาร์จแบตเตอรี่นะคือรถของเราเนี่ย camper เราได้ชาร์จชาร์จนั่นคือใช้ระบบ วี เอส อาร์ ของรถ Avenger Box เราระดับเครื่องจอดโซล่าชาร์จแบตเตอรี่ของเราอ่า แล้วต่อไปคือเราเสียบปลั๊ก แล้วมีเสียบปลั๊กไปที่สนาม camping เสียบปลั๊กแล้วก็มีเราแบตเตอรี่ charger เหมือนกัน แล้ว รถโดยเฉพาะรุ่น Ford Ranger รุ่นใหม่เนี่ยสุดยอดของรุ่นสุดยอดคืออะไร เขามี ปลั๊กไฟฟ้า สองร้อยยี่ด้วย ทำให้ชาร์จแบต EcoFlow ได้ โดยไม่ต้องผ่านใน วี เอส อาร์ คือเป็นสองวงจรโดยแยกกันเลยนะแต่ต่างคนต่างชาร์จแปลว่าเขาจะไม่มี อ่าปัญหาเรื่องพลังงาน เพราะไอ้ สี่ร้อย วัตต์ของไอ้ power outlet ของไอ้ Ford Ranger เนี่ยจะก็มีอ่าความสามารถจะมาชาร์จ Eco Flow ได้ อันนี้เป็นเอ่อเพิ่งเห็นนะอ่ะพอรถคันนี้จริงๆอุตส่าห์แนะนำมาเราเพิ่งรู้ว่าเนี่ยมันมีฟังก์ชันนี้ แล้วเราก็อ่าช่างไฟสารครับต่อสายไฟให้เรียบร้อยแล้วอ่ะเพื่อจะใช้งานเราวิ่งไปชาร์จไป แปลว่าเราวิ่งก็ชาร์จ จอดก็ชาร์จ เสียบก็ชาร์จคราวเนี้ยเราไม่มี limit ละจะไปไหนก็ได้สบายสบายแต่คราวนี้อันนี้ที่สำคัญคือที่จะชี้แจงของเราเหมือนกัน รถของริชาร์ดเนี่ยรถ Avenger Box เนี่ยทำให้ลูกค้ามีความสุขนะและลูกค้าครึ่งหนึ่งของริชาร์ดเอาไปทำงาน ไปทำเงินต่อได้ ไม่ใช่แค่ไปเที่ยวอย่างเดียวนะลูกค้าเราเอ่อรถวิศวกรเขาเอาไปใช้เอาไปตรวจตรวจงานเมกะโปรเจกต์ทำทางด่วนทำรถไฟความเร็วสูงอะไรเนี่ยเขาใช้รถนี้เป็นออฟฟิศเนี่ยเขาใช้คอมพิวเตอร์ทำงานได้ถ้ามีไฟฟ้าอย่างเงี้ยสบายเลยนะก็ไปเที่ยวได้สะดวกสบายแล้วข้างนี้ก็คือในเมืองไทยก็ไม่มีภัยธรรมชาติก็โชคดีตรงนี้ไปสำหรับคนไทยนะ แต่อันนี้มันทำได้หลายอย่างมากเนี่ยเขาได้เย็นไหมแป๊บเดียวเย็นละ
เย็นสบายสบายครับ
อ่ะ อ่าที่ที่ลูกค้าเขาบอกแล้วว่าอ่ะหดนะ <laughs> หนาวเลยล่ะอ่าเพราะเรามีฉนวนในความร้อน
นะ ใช่ครับใช่
หลังคาของเราไฟเบอร์กลาสเนี่ยที่เหมือนกันจะจะชี้แจงเหมือนกันว่าทำไมเราเลือกวัสดุไฟเบอร์กลาสไม่ใช่แค่แค่ไอ้ชาทำงานทำธุรกิจไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสมันเป็นวัสดุที่ inert inert แปลว่ามันไม่มีปฏิกิริยากับอุณหภูมิอ่าแล้วคือเมื่อเราริชาร์ดผลิตอุปกรณ์เหล็กนะโลหะนะเรามีเราทำเหล็กอลูมิเนียมแล้วสแตนเลสทำไมริชาร์ดไม่ทำ body camper เป็นโลหะ เพราะมันไม่ใช่ เหล็กเมืองไทยนะมาโดยโดนแสงแดดเนี่ยอากาศมันร้อนนะและเอกเหล็กมันอมความร้อนนะบางคนเขาก็เขาไม่รู้เขาไปเลือกไอ้วัสดุที่ทำเป็น body เหล็กผิดนะที่สองนะคือใช้อลูมิเนียมอลูมิเนียมไม่ค่อย transfer heat อ่ะแต่มันก็อมความร้อนเหมือนกัน แล้วมันก็กระจายความร้อนข้างในไฟเบอร์กลาสไม่อมไม่ให้ความร้อนเข้ามา ข้อที่หนึ่งเลือกวัสดุที่ถูกต้อง ที่สองที่ที่ชัดเลือกสีขาวเพราะอะไรสะท้อนแสงแดดเมืองไทยมันร้อน
สะท้อน
แสงแดด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ออกออกไป การใช้สีขาวใช้ไฟเบอร์ แล้วก็แล้วเวลาเราทำฉนวนความร้อนเนี่ยฉนวนความร้อนเรามีฟอยล์อลูมิเนียมเพื่อสะท้อนความร้อนออกไป แล้วก็จะมีไอ้ฉนวนความร้อนที่ต่อมาเป็นโฟม พี สิบมิลลิเมตรอ่าเคลือบด้วยอ่าเนี่ยอ่าผมนะให้สวยให้ความสวยงามมันทำหน้าที่คือหนึ่งอมความเย็นข้างในเนี่ยแต่นี้ข้างในนี้จะเย็นอ่ะข้างนอกร้อนช่างมันนะแต่เราอยู่นี่เราอ่ามีความเย็นอยู่ข้างในนี่คือความสุดยอดของ camper ของเรา แล้วก็ที่สองคือตัวเนี้ย ที่เราทำมาคือเราคำนวณทั้งหมดทุกอย่างนะคือเราใช้หลักวิศวกรรมนะใช้วัสดุให้เป็นนะครับเพราะ ถึงทำรถอันนี้มาได้แล้วการทำไฟเบอร์กลาสคือ วัสดุมันเบากว่าโลหะ นะ density น้อยกว่า นะเบากว่าเพราะเวลาน้ำหนักเบาทำให้อะไรเป็นไรแล้ววันนี้ไงสาระสำคัญคืออะไรน้ำมันแพง
ใช่ครับ
นะใช่ไหมน้ำมันแพงรถมันมันเบามันกินน้ำมันน้อยสึกหรอน้อยแปลว่าเป็นผลดีสำหรับลูกค้าที่ใช้
ใช่ครับ
Avenger Box นะครับผมจะพยายามอธิบายตรงนี้ให้เขาให้คนเขาเข้าใจบางคนเขาเหมือนกันทำไมพี่พี่ชาติทำไมไม่พ่นสีดำล่ะบอกร้อนไปหานะพ่นสีดำแล้วบอกถ้าทำรถตู้สีดำเป็นเหล็กก็โอเคสำหรับทำอะไรหมูแดดเดียว
<laughs>
นะแต่อยู่ข้างในไม่ได้มันร้อนนะครับเนี่ยที่บอกอธิบายว่าทำไมเราใช้เป็นไฟเบอร์กลาสอ่าแล้วไฟเบอร์ไฟเบอร์กลาสของเราเราออกแบบมาเหมือนเครื่องบินนะเราใช้กาวไม่ได้ใช้ไอ้ เรียกว่าสกรูยิงนั้นไปเพื่อไม่ให้มันมีรถเราเป็นรถ four wheel หรือมี vibration มีสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้เหล็กมันจะมีโอกาสล้าแล้วมันขาดได้ ขาดแล้วฝาหลุดฟุบออกไปอันตรายนะของเราใช้เป็นกาวกาวเครื่องบินนะกาวใช้ที่เราพูดมาทุกครั้งเราบอกว่ากาวนี่เป็นกาวของเครื่องบินที่ใช้กับเอ่อ Airbus กับเอ่อ Boeing ที่ยึดกระจกหน้าของเครื่องบินนะอ่าแล้วเขาเขาบินมา หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเกิดพี่น้องก็ หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถเราวิ่งแค่หนึ่งร้อยหกสิบเอง
ครับ <laughs> ไม่ไม่ถึงร้อยยี่สิบ
เหลือเฟือไม่มีไม่มีไม่มีโอกาสที่จะเป็นเป็นมีปัญหานั่นแหละที่บอกเราพยายามอธิบายให้ลูกค้าฟังให้เข้าใจตรงนี้ว่าอ่ะที่เราทำมา ใช้ความคิดนะที่ที่บอกนะให้คุณพลไปดูที่กระบวนการผลิตของเราใช่ไหมคืออะไรเราออกแบบมาคือเรียกว่า
ใช่
strength by shape แข็งแรงโดย shape ของมันไม่ได้ใส่กระดูกไม่ได้ใส่เหล็กไม่ได้มีรถของเราไม่มีโครงโครงน้ำหนักเพิ่มขึ้นโครงเหล็กหนัก เสียเวลาเชื่อมอะไรทุกอย่างอันนี้ไม่มีเป็น shape ของไฟเบอร์ล้วนๆเลยความแข็งแรงของไฟเบอร์นะครับอันนี้เป็นสาระสำคัญที่เราออกแบบมาและพยายามให้ ลูกค้าลูกค้าคนไทยเนี่ยคุณพลเนี่ยคนไทยเนี่ยคนไทยจริงๆเลยนะแล้วก็เราเราเราก็ทำส่งออกอยู่แล้วตรงนี้คือ ฝรั่งก็จะถามว่าสเปคคืออะไรเงี้ยเราก็คุยเรื่องนี้แต่ ไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันกับคุณพลก็อธิบายว่าเนี่ยแล้วคุณพลก็ศึกษามาเยอะก่อนจะมาซื้อเนี่ยเขาไปเดินทุกทั่วแล้วทุกๆโรงงานเลย
คือ ครับครับที่สำคัญที่สุดครับคุณริชาร์ดครับรถไม่เสียครับ
เออนั่นแหละรถไม่เสีย
คือ สมมุติว่าอย่างอย่างเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมครับคุณริชาร์ดช่วงเนี้ย
เอออืม
เกิดเราต้องการเปลี่ยนรถอะไรอย่างเงี้ย ตัว Avenger Box เนี่ยสามารถถอดแล้วจอดไว้ที่บ้านได้
อืม
แปลว่ารถเนี่ยก็ไม่เสียราคาถูกไหมครับ
ใช่
ไม่มีการผ่า
เนาะ
ไม่มีการเจาะไม่มีการดัดแปลง
อืม อืม
ทุกอย่างนี่คือสามารถใส่แค่ sport bar แล้วก็เอาไปขายเต็นท์มือสองได้เลย
อืม
ขาดทุนน้อยหรือถ้าถ้าผู้ชมทางบ้านอาจจะกังวลครับเดี๋ยวรถไฟฟ้าจะมาหรือยัง
อืม
ก็ไม่นี่ฮะตอบโจทย์เมื่ออนาคตอีกไม่กี่ปีกระบะไฟฟ้ามาก็ไม่ต้องกลัว
ก็เปลี่ยนขา
ถอดเปลี่ยนเลย
อืม
ถูกไหมฮะ
ก็ move เป็นรถไฟฟ้าได้
มุกรถไฟฟ้าหนึ่งครับ
อ่าแปลว่าตู้ของเราที่ลงทุนไปแล้วจะไม่สูญเสียไป
ถูกต้องครับไม่สูญเสียคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์นี่คือที่ผมคิดนะฮะที่ผมต้องเลือก
อืม อ่ะ นักลงทุนนักลงทุน
<laughs> ข้อที่สามครับข้อที่สามเลย
ครับ
ผมเลือกรุ่นรถได้ครับ
อืม
เพราะทุกวันนี้เนี่ย Ford Ranger เนี่ยครับ
อืม
อย่างอย่างผมก็ตอนแรกก็ลังเลนะครับคุณริชาร์ดตอนแรกจะเอา
อืม
Toyota มาแต่งดีไหมอ่าอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่หมายว่าแล้วแต่คนชอบนะครับแต่อย่างผมเนี่ยลังเลว่าจะ Toyota มาทำหรือว่าจะยังไงดีผมไม่จบตรงเนี้ยผมเป็นคนขับรถผมยังวัยรุ่นครับคุณริชาร์ดครับ
อืมอืม
Ford Ranger ตัวเนี้ย
พี่ชาติก็วัยรุ่นเหมือนกัน
อ่าคุณเลย <laughs> ครับผม
แม้แต่อายุเยอะก็ยังใจซิ่งอยู่ครับ
ครับ อย่าง Ford Ranger เขาให้ระบบความปลอดภัยมาเยอะมากเลยครับ
สูงมากอ่า
ระบบการควบคุมรถอัตโนมัติ Lane Keep นะครับเอ่อระบบ Adaptive Cruise Control
อืม
ตั้งแต่จุดหยุดนิ่ง เหมือนกับว่าเวลาเราออกทริปอะครับผมจะขับที่ใต้ไปเหนือเนี่ย ไม่เหนื่อยเพราะมีระบบช่วยขับ
อืม อืม
แล้วก็ด้วยตัวรถที่เขาออกแบบมาเนี่ย หน้ายาวถ้าเกิดสมมุตินะฮะเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา
มีเหล็กมากกว่า
มีโอกาสที่ผมจะบาดเจ็บน้อยกว่ารถตู้หน้าแคบ
อ่า
แน่นอนอยู่แล้ว
อ่าเรามีเนื้อมากกว่าเนื้อมีเหล็กมากกว่า
ใช่ไหมครับ ข้อต่อ
เขาไปก่อนเรา
ใช่ครับต่อไป
เห็นแก่ตัวนี่วะ
<laughs> สมมติว่าทีนี้รถกระบะ
เออ
ทำไมถึงเลือก Ford Ranger สี่ประตูไงฮะสี่ประตูนี้สำคัญยังไงครับ
ลูก
คือบางทีเราไป
ครอบครัว
มีครอบครัวเพื่อนฝูงไปด้วย โดยสารเนี่ยรถนะครับในต่างประเทศถ้าโดยสารข้างหลังแล้วไม่มีเข็มขัดเนี่ยตำรวจจับนะครับ
ให้จอดรถลงเลย
ไม่ได้แล้วก็ถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยรุนแรงมาก เด็กเขายังมีคาร์ซีทใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วผู้ใหญ่ไม่รู้จะซีทตรงไหนถูกไหมฮะ
อืม อืม
นั้นผมก็เลย คิดแล้วว่าผมจะต้องซื้อรถ ที่มันเนี่ยถูกต้องตาม ตามหลักแล้วก็คุ้มค่าบวกกับ Avenger Box บวกกับ Eco โฟร์
อืม
สำหรับผมนะฮะชีวิตผมนะฮะมันไม่ได้รวยมากหรอกครับแต่รู้สึกว่าพอเพียงแล้ว
อืม
รู้สึกว่าแค่เนี้ย
ชีวิตจะมีค่า
ไปเที่ยวไหน
สบาย
ไปสบายๆแล้วครับเพียงพอแล้วครับ ครับ
เราจะไป จะไปบวชหรือเปล่าเนี่ย อ่า
<laughs> ครับ
อ่าคุณพลก็มีแผนว่าจะไป
ครับ
ปฏิบัติธรรมเนี่ย
ครับ
ก็เอารถนี้ไป ทำพลังผลิตพลังงานด้วยตัวด้วยตัวเองโดยใช้แสงโซล่าใช้อะไรอย่างนี้คือเราไม่ไปเบียดเบียนธรรมชาติ
ครับ คือคือบอกบอกคุณริชาร์ดบอกโจทย์แกไปนะครับบอกว่าบางทีเราอยู่ในวัดนะครับหรือเราอยู่ในแคมปิ้งเนี่ยเสียงเครื่องปั่นไฟบางทีมันรบกวนเพื่อนเพื่อนเพื่อนปฏิบัติธรรมด้วยกันหรือว่า
อืม
เพื่อนแคมปิ้งด้วยกัน
อืม
ก็เลยเนี่ยได้ solution นี้ก็ขอบพระคุณคุณริชาร์ดแล้วก็ขอบคุณพี่ไพศาลมากๆครับที่ทำให้ฝันของผมเนี่ยเป็นจริง
ครับ อ่า เออแล้วเรามีลูกค้านะมีพระด้วยเขาเอาเป็นกุฏิโมบายกุฏิ
ครับ อ๋อ อ๋อใช่
คนนึงไปแล้วอ่ามีพระมีหลายคนนะมีพระหลายองค์นะเข้ามาขอซื้อของริชาร์ดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอาไปเป็นโมบายกุฏินะ
ครับ
อ่าคือปฏิบัติธรรมแล้วก็ส่งเสริมการทำบุญทำ
ครับ
อ่ะหาเข้าทางธรรมได้ นะก็เนี่ยที่เราขอจบวันนี้อ่าคือคุณพลให้โอกาสมา
ครับ
ทำรถคันนี้อย่างดีนะแล้วเราก็ได้พัฒนาของเราไปอีกขั้นหนึ่งนะ รถฟอร์ดรุ่นใหม่ก็ไม่เหมือนกับรุ่นเก่า อ่าก็ทำออกแบบขาใหม่นะแล้วก็ช่างไพศาลได้เรียนรู้หลายอย่างระบบไฟฟ้า ระบบ EcoFlow เนี่ยเป็นนวัตกรรมใหม่ เราก็จะ เสนอให้ลูกค้าอันนี้มันมีราคานิดนึงนะแต่เฮ้ยไอเนี้ย พูดตรงๆ ถูกกว่า Power Box ถูกกว่า Power Box เอ่อทำเองไอ้นี้มาตรฐานของอเมริกา
มาตรฐานอเมริกาครับใช่ครับ
อเมริกานะแล้วคนมีตังคนมี หลักชีวิตของตัวเองซื้อนี่ดีกว่านะครับนะก็ขอบคุณมากคุณพลนะ
ได้ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณมากอ่ะแล้วก็เดี๋ยว
ขอบคุณมากครับ
ขอให้ สนุกกับรถของเรา
ครับสนุกแน่นอนครับวันนี้มีความสุขครับ
นะมีความสุข นะครับ โอเคขอบคุณมากแล้วอย่าลืมเหมือนเดิมนะอย่าลืมไลค์
ครับ
อย่าลืมเอ่อแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
แล้วก็สับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย